วันนี้ นำความแปลก ในแบบของพระ สมเด็จ มาให้ชมกัน อ่าดูก่อนนะสำหรับพิมพ์ อันนี้เป็นลักษณะเนี่ย เหมือนเล็บมือเนาะเนื้อหาของพระสมเด็จเนี่ย หนึก เนื้อจัดจ้านน้ำคราบน้ำมันตั้งอิ้วเต็มๆ เมื่อเราดูลักษณะของแบบพิมพ์แล้วเนี่ย รูปองค์เนาะพิมพ์ทรง ไม่ใช่ขอบข้างนะองค์นี้ก็จะเป็น ของวัดบางขุนพรหม เขาเรียกว่าอกครุฑแบบที่หนึ่งนะก็คือลักษณะรูปทรงของพิมพ์นี้ นะรูปทรงของพิมพ์นี้หรือพิมพ์นี้นะเขาเรียกว่าเป็น อกครุฑแบบที่หนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยในการจัดแม่พิมพ์อกครุฑเนี่ย จะมีอยู่มากมายหลากหลายพิมพ์นะนะครับจะมีถึงห้าหกพิมพ์ นะห้าหกพิมพ์แต่ก็เอาที่องค์นี้เนาะวันนี้ องค์นี้เป็นพระที่ กด แบบเล็บมือเราก็กดฟอร์มเล็บมือไม่ได้กดมาเป็นพระพิมพ์สี่เหลี่ยม เรามาดูเนื้อหานะครับเนื้อหาค่อนข้างแก่ปูนนะเนื้อจัดจ้านชิดทีเดียวเนาะแบบนี้นะครับถือว่าถึงยุค นะถึงสมัย ส่วนใครจะชอบไม่ชอบนะครับคอมเมนต์ได้ตามอัธยาศัยเนาะสำหรับ ลักษณะของพระแบบนี้เนื่องจากว่าฟอร์มพระเนี่ยเป็นการกดที่ ไม่เต็มพิมพ์นะครับก็คือไม่ได้กดเป็นรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก แต่กดเป็นรูปเล็บมือซึ่งศิลปะแบบนี้นะครับอาจจะถูกยอมรับก็ได้อาจจะไม่ถูกยอมรับก็ได้นะเป็นเรื่องปกติของความเชื่อนะแต่พระฟอร์มแบบนี้นะครับของสมเด็จพระจันทร์โตเนี่ย มีสร้างแน่นอนนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ถูกยอมรับเท่าไหร่นะครับเรามาดูกันที่รูปองค์พิมพ์ทรงนะครับในองค์พระก่อนนะครับว่าเส้นซุ้มนะครับเป็นลักษณะของ บางขุนพรหมนะครับเส้นซุ้มถูกต้องเลยนะครับรูปองค์พระนะครับขนาดขององค์พระถูกต้องเลยที่เหลือถูกใจหรือไม่นะครับคอมเมนต์กันมาได้